เอาละครับวันนี้ผมจะมาอ่านมังงะพ่อบ้านราชาปิศาจต่อตอนที่ 270 นะครับ ใครชอบก็ฝากติดตามผมถึง 1,000 ผู้ติดตามพร้อมแล้วไปดูกันเลย
แล้วยังไงต่อ อีกอย่างเขาก็แปลกเพราะเขาไม่กินอะไรเลยนอกจากสมุนไพร ถ้าเป็นคนทั่วไปกินสมุนไพรขั้นสูงแบบนั้นร่างกายได้ระเบิดตายไปแล้วแต่เขากลับรอด พ่อบ้านจัวข้ามั่นใจว่าท่านพอจะมองออกแล้ว ถ้าเจ้าปีศาจนั่นออกไปด้านหน้าเขาจะสนใจสมุนไพรสำนักไหนมากที่สุด
ราชวงศ์หรือเจ็ดสำนักกันล่ะ
เฮ้เฮ้มันก็คงจะ เฮ้เฮ้เฮ้พ่อบ้านจัวพอคิดดูว่าอาณาจักรนี้จะโกลาหลแค่ไหนและมันก็เป็นเช่นนั้น เด็กนั่นคงได้พุ่งไปกวาดสมุนไพรของสำนักโอสถและกวาดสมุนไพรไปหมดถึงเจ็ดสำนักและเขาน่าจะกินได้แม้กระทั่งขั้นแปดหรืออายุหมื่นปีก็ได้เช่นนั้นสำนักโอสถจะเหลืออะไรอีกล่ะ ต่อให้ผู้อาวุโสจะไล่ตามเด็กนั่นมาแต่เจ้าเด็กนั่นแทบไม่ต้องใช้ประยุทธ์อะไรเลยแค่หมัดเปล่าๆของเขาก็บ้าพลังขนาดนั้นชัดสักทีเดียวพวกผู้อาวุโสของพวกนั้นก็ได้ลาโลกไปแล้วความบ้าพลังของมันนั่น ข้ามั่นใจว่าตาแก่นั่นรู้ดี
ตอนที่ข้าปะทะกับกู้สามตงเขายังไม่ได้ชกข้าเลยด้วยซ้ำเขาก็แค่ปัดหมัดออกและเหวี่ยงข้าไปก็เท่านั้น ถ้าเขาคิดจะชกข้าจริงๆข้าคงไม่รอดพลังที่มหาศาลขนาดนั้นข้าไม่เคยเจอเลยมาตลอดหลายปี
แล้วยังไงต่อจากนั้นพวกสำนักโอสถก็ไปร้องขอกำลังเสริมจากสำนักประตูสวรรค์และพวกนั้นก็ส่งคนไปเพิ่มเพื่อจัดการกู้ซานตง ผลก็คงจะไม่ลงไปตามกันและทุกๆทีที่กู้ซานตงไปอาละวาดเขาจะปล้นสมุนไพรทุกๆครั้งเขาจะโจมตี อีคลังของพวกเจ็ดสำนักและไม่เหลืออะไรเลยสักอย่าง และพวกเจ็ดสำนักก็มีทางเลือกเดียวคือหยุดตีกันแล้วมาร่วมมือกันพวกมันก็คงจะใช้แผนวรยุทธ์ที่คำสั่งรุนแรงที่สุดในอาณาจักรนั่นก็คือ คำสั่งสังหาร
ข้าไม่คิดเลยว่ากู้ซาตงจะเคยเผชิญกับคำสั่งสังหารแล้วเด็กนั่นยังรอดมาได้ยังไงพลังของเขาคืออะไรกันแน่ เขาเข้าต่อสู้กับคนทั้งอาณาจักรได้ยังไงทั้งที่ระดับของเขาแค่ระดับพลังชะตาฟ้าแค่นั้น
และเมื่อมีการประกาศใช้คำสั่งสังหารทุกๆที่ที่กู้ซานตงเคยไปจะถูกทำลายทั้งหมดและไปถึงที่ขั้นที่ทุกคนต่างโกรธเกลียดเขาด้วยความกลัวและตะโกนด่าทอทุกที่ทั้งอาณาจักรทั้งโดดเดี่ยวและโดนดูหมิ่นประมาทจนเด็กนั่นท้อแท้และเริ่มไม่มีกำลังใจที่จะสู้กับพวกเจ็ดสำนัก ท้ายที่สุดแล้วคำสั่งสังหารก็ได้แสดงผลแสงยานุภาพให้ผลทำให้ปีศาจน้อยนั่นหมดทางเลือก
ข้าเข้าใจแล้วความรู้สึก เพราะเป็นผู้ฝึกฝนพลังปีศาจเลยต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ บางครั้งข้าเองก็มักจะฆ่าคนเมื่อจำเป็น แต่ถ้ามีการตายที่ไม่ระบุไม่ได้ ก็จะมาโทษเราเพียงเพราะเราคือปีศาจ ถ้าใครถูกโดดเดี่ยวจากทุกคนบนอาณาจักรเป็นใครก็คงไม่ไหว เพราะฉะนั้นผู้บ่มเพาะพลังปีศาจจึงต้องผ่านการฝึกศักยภาพจิตใจบางอย่าง เพื่อให้แม้จะโดดเดี่ยว ก็มีความกล้าที่จะต้องเผชิญหน้ากับคนทั้งโลกทั้งใบ คำสั่งสังหารมันคือสงครามด้านจิตใจนี่เอง แล้วพวกเขาทำยังไงในการกำจัดเขาล่ะ แล้วที่มาของฉายาคงกระพันไร้เทียมทานนั่นล่ะ
เฮ้เฮ้เฮ้พ่อบ้านจัวช่างหลักแหลมยิ่งนัก ท่านเข้าใจได้ทันทีว่าที่กล่าวมาเขายังไม่ได้ฉายานั่น
เขาโดดเดี่ยวขนาดนั้นและแผ่นดินนี้แม้จะแข็งแกร่งขนาดไหนก็ยังห่างไกลคำว่าไร้เทียมทาน
ฮ่าฮ่าฮ่าถูกแล้ว เมื่อผู้อาวุโสเจ็ดสำนักไล่ตามฆ่าเด็กนั่นไปเรื่อยๆ จนต้องเขาไปถึงหุบเขาแห่งความตาย มีบางอย่างเกิดขึ้น จนทำให้เด็กนั่นเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง หลังจากตอนนั้นผ่านไป3 เดือน ผู้คนเริ่มคิดว่าเขาคงจะตายไปแล้ว และได้เริ่มค้นหาศพอยู่ดีๆ เขาก็โผล่ออกมา และครั้งนี้มันก็ไม่เหมือนเดิมแล้ว ครั้งก่อนการกระทำของเด็กนั่นเหมือนคนทั่วไป สู้ไปหนีไปแต่ครั้งนี้เขากลายเป็นปีศาจไปแล้ว เหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้ทั้งราชวงศ์และเจ็ดสำนักต่างก็หวาดกลัวเขาท่าทางของเขาเริ่มเหมือนกับพวกเราผู้บุกพระขอพลังปีศาจ
แล้วเขาทำอะไรลงไปล่ะ
เมื่อเขาปรากฏตัวเขาจะคิดจะทำลายล้างอาณาจักรเทียนอยู่ให้สูญสิ้น ฮ่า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 จากคำสั่งสังหารที่จะบอกว่าจะเผาทำลายทุกที่ที่เขาเคยไป พวกเจ็ดสำนักไม่ต้องเปลืองแรงหรอก กู้สันตงทำลายมันทิ้งหมด แล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าทุกคนแห่งจะถูกเขาหลบทิ้งหมด ถ้าเขาไปต้องไม่มีอาณาจักรนั้นว่าเทียนอยู่บนแผ่นดิน พ่อบ้านจัว แต่แก่นั่น พวกเจ้าเองก็รู้ไม่ใช่หรือว่าพลังของเขาเป็นยังไง ไม่ใช่แค่พื้นที่ของเขา ของเจ็ดสำนักเท่านั้น แต่ทุกคนแห่งที่เขาไป เหยียบจะถูกทำลายทิ้ง ทั้งอาณาจักรเทียนอยู่ จะต้องสั่นสะเทือนเพราะเขาผู้เดียว หลายคนต่างหวาดกลัวเขาร้องไห้คิดได้เพียงว่า พวกเขาจะผิดอะไรทำไมต้องมาโดนไปด้วย ฮ่าฮ่าไอ้พวกโง่เง่านั่น ป่าเอ้ยน้องสาม เดี๋ยวจุดเพลงของเรื่องข้าเล่าเอง อู้เรื่องที่ข้ารู้มากลายเป็นเรื่องเล็กๆไปเลย แต่ข้าไม่เคยรู้มาก่อนว่า เขาถึงกับอยากทำลายทั้งอาณาจักรนี้เลย เฮ้ เฮ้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  เฮ้เขาช่างมีความกล้าหาญยิ่งนักถ้าเป็นข้า ข้าก็คงจะทำแบบนั้นแหละ <laughs> ผู้ที่แม้จะเป็นผู้บริสุทธิ์ผุดผ่องยังไง แต่เจอคำสั่งสังหารแบบนั้นแล้วก็ ข้าเองก็ไม่ได้อยากจะฆ่าพวกเจ็ดสำนักอย่างไร้ค่าและไร้เหตุผลแบบนั้น แต่ก็กลายเป็นตัวร้ายก็เพราะความกลัวของพวกนั้นเอง <laughs> และเมื่อกลายเป็นศัตรูกันแล้ว การจะฆ่าหรือถูกฆ่า ก็จะไม่มาเสียใจภายหลัง ตอนนี้ข้าชักยิ่งถูกใจเจ้าเด็กนี่แล้วสิ <laughs> แล้วยังไงต่อ
เฮ้เฮ้เฮ้แล้วคิดว่าพวกบ่มเพาะพลังปีศาจจะทำอะไรต่อไปเหรอ <laughs> ภายในครึ่งปีเขาก็ทำตามที่เขาตั้งใจ เขากวาดล้างทำลายมันไปครึ่งอาณาจักร ทุกที่ที่เขาผ่านทุกคนต่างหวาดกลัว เพียงแค่ได้ยินชื่อของเขา ทุกคนต้องหนีตายไปตามๆกัน แม้ราชวงศ์และเจ็ดสำนักจะพยายามสู้หลายครั้ง แต่ก็ไม่เป็นผล เด็กคนนั้นไม่ว่าจะถูกรุมฆ่ายังไงโจมตีไปมากแค่ไหน ก็จะเหลือเพียงศพของพวกที่เข้าไปโจมตีเกลื่อนกลาดของพวกที่เข้าไปโจมตีเกลื่อนกลาดนั่นแหละ เป็นที่มาของสมญานามของเขา คงกระพันไร้เทียมทานกู้ซานตงราชวงศ์คงไม่ปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้ ขนาดเจ็ดสำนักเองก็เริ่มไม่ไหว ถ้าพวกเขาไม่เคลื่อนไหวอะไรบ้างอาณาจักรคงจะถูกทำลายหมดสิ้น ฮ่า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  จึงได้ส่งผู้พิทักษ์มังกรทั้ง50คนของราชวงศ์มาจัดการ
เดี๋ยวละเจ้าว่าผู้พิทักษ์กี่คนนะ
50คนทำไมหรือ
ฮะ ไม่คิดเลยว่าราชวงศ์จะมีผู้พิทักษ์มังกรระดับแดนเทพขั้นสองแบบเฟิงสิวไปถึง50คน ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ